โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและก็วันนี้มาอยู่ในเกมของ Stardew Valley แล้วนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็มีลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกผมชื่อซันนะครับกำลังนอนนะซันเฉยๆกำลังนอนนี่คือเป็นกริยา ผมมีนี่ด้วยผมได้เผา copper bar นะครับทิ้งไว้เนาะโอเคเดี๋ยวเผาอีกนิดหน่อยนะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยฉันเจอนี่ในลิ้นชักเธอน่าจะลองเอาไปใช้ดูนะแพม เฮ้ยอะไรวะ ยาบำรุงร่างกายแหมยาโดบเหรอใช่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พูดไปงั้นแหละนะ เก็บไว้ก่อนเนาะตอนนี้ผมก็ปลูกเป็นข้าวหมดเลยนะ ก็เวลาเก็บเกี่ยวจะได้ให้วัวให้วัวให้อะไรกินด้วยเนาะตอนเดี๋ยวเราจะทำเอ่อที่หมักไว้เยอะๆเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราจะหมักไอ้กาแฟขายด้วยเนาะ หมักกาแฟขายด้วยแล้วก็หมัก เอ่อเมลอนให้เป็นไวน์ด้วยนะครับนะ เออเราจะทำนี่ใช่ไหมเออใช่นี่ไง ไม้สามสิบเฮ้ยงั้นเราก็ต้องอันนี้ก็ต้องได้ใช้แล้วแหละ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ นี่ไง ยางโอ๊กนะฮะ เอาไม้ไม้เรามีเยอะแยะนะฮะ โอเคครับได้สี่อันก็พอแล้วนะฮะ เออสี่อันสี่อันเดี๋ยวเรามาอยู่ข้างล่างนี้ดีกว่า เนาะ เข้าไปหนึ่ง สองโอเคข้างทีละสองแล้วกัน มันจะได้จัดเรียงแบบสวยๆเงี้ยเออทีละสอง มันจะได้สวยๆนะครับทุกคนจริงๆต้องข้างละสามสิมันจะได้พอดีเลยเออมันมี quest อะไรนะ lobster ใช่ไหม lobster lobster นี่หรือเปล่า นี่ไงนำ lobster ไว้ให้กัสนะฮะ อ่านี่ไงเอาเปล่าเนี่ยกุ้ง lobster เนี่ยกูมีตั้งสองอันเลยนะ แล้วเออมี lobster แล้วมีอะไรอีก เดี๋ยวค่อยหาอีกทีแล้วกันนะ maple syrup เนาะ อ่ะเดี๋ยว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  น้ำเชื่อมเมเปิล เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว quest เมื่อกี้ นี่ไงเม maple syrup ไปยังป่าลึกลับ เอ่ออันงั้นเอาเอา lobster ไปให้ ไปให้กัสก่อนแล้วกันนะครับนะเดี๋ยว เอ่อ maple syrup เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะ ชื่อมาเข้าไปเลยนี่กัสจ๋า เอาไปเลย กลืนเหมือนมอเตอร์ กลิ่นกลืนอะไรล่ะ สดเลยโอ้นี่มันดีจังสดอะไรกูเอาวางไว้ตั้งนานละ ดูแลตัวเองด้วยนะเพื่อนเป็นเพื่อนมึงแล้วเหรอ สวัสดีตอนเย็นจะรับอะไรดีล่ะ มีอะไรน่าน่ากินบ้าง เบียร์สลัด อืมกาแฟ เอาเงินมา ไปดีกว่าไม่มีอะไรจะกินแล้วเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราไปที่ทะเลกันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เหยื่อด้วยแหละนะฮะ เดี๋ยวเราไปนี่นี่ได้ lobster อีกแล้วโอ้โหนี่มันฤดู lobster นี่หว่า lobster เดี๋ยวจำได้ว่าเราเอาไปทำอย่างอื่นได้อยู่นะ ซีดี เศษไม้เอาทิ้งไป หนังสือพิมพ์เปียกๆเอาไป แว่นตาเอาไป เอาติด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  เอ่อนี่ ตอนนี้คือผมต้องการที่จะไปเกาะนะครับมันจะมีเกาะเกาะหนึ่งนะที่อยู่แถวๆนี้ป่ะนี่นี่อะไรแบบถุยนี่ไม่ใช่ มันจะมีเกาะเกาะหนึ่งนะครับใน Stardew Valley ในเวอร์ชันของ พี ซี เท่านั้นนะที่จะมีเนาะแต่เวอร์ชันมือถือไม่รู้ว่าจะอัปเดตมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับ เอ่อจะมีเกาะเกาะหนึ่งนะครับที่มันจะอยู่แถวๆไหนก็สักอย่างเนี่ยนะ เราต้อง ให้หัวใจของ นี่ครับของวิลลี่นะฮะเอาผู้สำหรับของขวัญ เอาห้อยเจ้าไงเจ้าลูกชายอากาศดีเนาะตกปลา มาสำหรับการตกปลาเลยใช่ไหมล่ะนะครับถ้าเราคุยกับ กับวิลลี่นะให้แบบ เนี่ยหัวใจแบบขึ้นมาประมาณแปดดวงเนี่ยเราก็ต้อง ประตูนี้จะเปิดนะครับแล้วมันจะมีเรือที่แบบ เรือที่มันพังพังๆเราก็ต้องซ่อมนะครับ ต้องซ่อม แล้วการซ่อมไม่ใช่แบบ จะซ่อมแบบเอาไม้เงี้ยไม่ได้นะครับต้องเป็นแร่อิริเดียมเนาะ ถ้าถามว่าทำไมถึงรู้นะฮะ ก็มีรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องที่เล่น Stardew Valley เหมือนกันนี่แหละนะ เล่นมาตั้งนานแล้วผมเพิ่งได้มาเล่นนี่เอง นะฮะ นะครับ Maple Syrup มีตรงนี้นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปที่ ไปที่เอ่อ ป่าลึกลับกันนะฮะ โอเคเนาะโอ้โหตรงนี้เบอร์แบล็คเบอร์รี่ก็เยอะนะ ไหนดูซิมันจะมีให้เราเท่าไหร่ โอ้มีเรื่อยๆเลยเว้ย ตามทางนะฮะ หกโมงเย็นแล้วโอ้โหเร็วไปไหน จะเร็วกันไปไหนครับน้องๆ เอาเฮ้ย เอา skip ไม่ไม่ไม่ skip ไม่ skip ดูเป็นนี่ดีกว่า อุ้ย อะไรหมี กินนั่นเข้ามาใกล้ๆสิฮะหมีพูดได้แล้วดูชื่อน้องหมีฮะ อะไรครับเนี่ย อืมมันก็ไม่ได้บ่อยไม่ได้บ่อยนะที่เขาที่ข้าได้คุยกับมนุษย์ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีเวทมนต์แห่งป่า อยู่ข้างในตัวสินะ ก็กูมีหนังสือแปลปะ เราขออ่านกันเอาล่ะเกี่ยวกับเกี่ยวกับบันทึกนั้นของข้า เจ้าจะเอาของมาดีหรือเปล่าอะไรโอ้โหพูดอย่างกับอ่ะนี่ไง โอ้กิน กินนั่น นั่นมันหวานหอมจริงๆโอ้โหแล้วดูภาพ เอาเข้ามือไปแล้ว นั่นมันเป็นเอ้ย มันเป็นซอสโปรดของข้าเลย มันจะทำให้ข้ามีความสุขมาก อ่ะขึ้นหัวใจเฉย เฮ้ยมันจะงาบกูป่ะ เจ้าได้เพื่อนเพิ่มนะวันนี้ กูก็ถอยดิเฮ้ยเป็นหมีนะไม่ใช่หมา ข้ามีบางอย่างพิเศษที่อยากให้เจ้าดูดูเฉยนะ อะไร ขุดอะไร ฮะอะไรอะ หมีได้เดินจากคุณไปและทิ้งความรู้ที่แสนพิเศษเฉพาะตัวให้คุณ ซัมมอนเบอร์รี่ และแบล็คเบอร์รี่ จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นสามเท่าฮะอะไร ซัมมอนเบอร์รี่ อันไหนวะ เอาสลามอีกแล้ว โอ้สลามสลาม อืมอะไรนะซัมมอนเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่จะราคาสามเท่า มันหมายความว่าไง โอเคไป เราเอา แบล็คเบอร์รี่เก็บตรงนี้แล้วที่เหลือเราก็เอาเก็บแล้วกัน นะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรแล้วเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เอามา อันนี้สิอยู่ตรงนี้เออ นะครับมาเดี๋ยวเรา นี่กลับเข้าบ้านเอ้า ยังไม่นอนฉันมี ฉันมีเวลาว่างที่จะพักผ่อนนะแล้วนายล่ะจะเป็นยังไงบ้าง เอาติดหมา ไปอีก ไปอีก เย็บ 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 ขยับไป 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 โอเค มาดูลูกสิ ซันกำลังนอน นอนทั้งวัน โอเค นอนกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พันเจ็ด ยั่วๆไป เออ เดี๋ยวอีกวัน วันนี้เดี๋ยวเราไปซื้อนี่ดีกว่า เอ่อ Star Fruit เออ ใช่ แถวบ้านเรียกมาเฟืองนะ โอเค ไหนที่รักหวัดดีจ้า ได้กาแฟ อ้าว ตื่นแล้วเหรอ มานี่มาจะมีของขวัญมาให้ ป้าบ เอ้า จะกินไม่จะเอาให้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ก็หมักเป็นวันอยู่นะ หลายวันอยู่แหละ เออ นะครับ หมักหลายวันอยู่นะ ไม่ใช่ อ้าว ข้าวยังไม่โต เฮ้ย ของอะไรอะ หนึ่งสัปดาห์จากวันนี้เราจะมีงานแสดงสินค้า Stardew Valley ที่ เอ่อ สี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงกลางเมือง มันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของปี ผู้คนจากทั้งประเทศเลยเหรอ เข้ามาที่เมืองเล็กๆของเรา ถ้าคุณต้องการ คุณสามารถตั้งร้านแสดงสินค้า จากฟาร์มของคุณในวันนี้ ในในงานวัน แค่นำของดีที่สุดมาเก้าชิ้น มันจะแสดงถึงความสามารถของคุณ คุณจะได้รับการตัดสินใจ และตัดสินจากคุณภาพ และความหลากหลายของการจัดโชว์ งานจะเริ่มวันเก้าโมงเช้าอย่าพลาดล่ะ นายกเทศมนตรี วันไหน เอ่อ เริ่มเก้าโมง หนึ่งสัปดาห์หลังจากวันนี้ โอเค มีอะไรไปสู้เขาวะเนี่ย เราจะหา Star Fruit ได้ง่ายๆที่ร้านนี่ Oasis ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อาบังที่ขายนะ ปึ๊บ อ่ะ โคโคนัทเก็บมาด้วยนี่ Oasis ตรงนี้นะ นี่ไง Star Fruit สี่ร้อย โอเค เราจะซื้อไปประมาณ สิบหก สิบเจ็ด อันละกัน อ่ะ สิบแปด อันเลยคู่ไปเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเผื่อเหลือด้วย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงินนี่แทบหาย เหลือหลักหมื่นอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องห่วงนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ขาย ขายของ ขายของแล้วมันก็ขึ้นมาเองแหละนะฮะ เหมือนเอาเงินไปฝากในดินไว้ในดินนะนะ อืม มาถึงแล้วมาถึงแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปปลูกกันดีกว่า เห็ดทัฟเฟิล ชึบอ่ามาวางเลยแล้วกัน ชึบชึบชึบ ที่วางแบบนี้ก็เพราะว่ามันจะได้แบบรดน้ำให้เองอัตโนมัติเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเราไม่มีงบมาขนาดนั้นนะไม่มีงบที่แบบ เออทำอันเนี้ยเออไหนวะนี่ไง นะครับ ของไม่พอนะฮะ หรือว่า ทำอันนี้ดิใช้อิริเดียมเยอะแล้วเนี่ยบอกเลย แปดช่อง ของแล้วก็มีไม่ค่อยครบนะครับทุกคน โอเคนะโอเคงั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า part หน้าจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับนะสำหรับ Stardew Valley ในวันนี้ก็สำหรับไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายนะใครอยากชม stream เกมก็มีลิงก์อยู่ใต้ล่างด้านล่างคลิปนะครับโอเคเนาะ ก็อยากแนะนำอะไรก็ แนะนำกันได้นะครับโอเคเจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย